บอกเขาอยากได้ภาพข้างในเข้าดูเสร็จ
ไม่เห็นแต่ข้างในอะแต่ภาพอะที่เขาเล่าให้ฟังอะคือทางด้านมัน
ก็เลยปิดเอาไว้ ไม่งั้นประตูก็ต้องก็เปิดทั้งวันอ่ะเออ
ให้เราดู
ไม่เปิดลูกสาว เพราะที่นี่ที่ของหม่อม ลูกน้ำให้มากินลูกน้ำ
นะ
<laughs> นะแล้วไปมามันก็ใหญ่ขึ้นแล้วมันก็ขยายขยายขึ้นเรื่อยๆเป็นพันตัวเลย
ไทยรัฐไม่ลงหน้าหนึ่งเลย
ก็มีหลายหลายหลาย
หลายพัน
หลายพันที่ว่ามันแพร่ขยายเร็ว
ปลาทับทิมอย่างงี้ปลานิลอย่างงี้โอ้โหเต็มเลย
มันก็เลยแพร่ขยาย2 ปีนี่
ปลาทับทิมปลานิล อย่างละร่วม100 โลอ่ะ เยอะพอเนี่ยช่วงเที่ยงเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเยอะเลยพอใส่อาหารปุ๊บมาออกมาอย่างกองทัพเรือเลยพุ่งออกมาเห็นสวยเลยเป็นสายเลย แล้วพอมันกินอิ่มปุ๊บมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างใน
เนื้อที่มันกว้าง
4 ไร่ประมาณ4 ไร่ได้ ทั้งพื้นที่เลยทั้ง4 ไร่เลยพวกนั้นมีน้ำขังทั้งปีพอฝนตกปุ๊บมันจะขังทั้งปีเลยพอถึงปีหน้ายันปีหน้าฝนยันหน้าฝนปีหน้าเลย
โอ้อย่างนี้ถ้ามีการทุบตรงนี้ทิ้งก็ได้ปลากินเยอะเลย
ก็ทุบไปรอบหนึ่งแล้ว ทุบจาก11 ชั้นเหลือ4ไง
ก็นั่นแหละ
มันก็ไม่มีหลังคา
ตอนเนี้ยถ้าทุบตอนนี้ก็คือ
ก็ทุบก็สร้างใหม่เลยไม่ทุบแล้วก็แค่ตกแต่งใหม่แล้วก็อะไรเงี้ยมันนี้สายมันไม่มีหลังคาพอได้ฝนมาปุ๊บเนี่ยอยู่ได้ถึงปีหน้าหน้าฝนปีหน้าเลยนะ
ก็ได้ปลากินหลายตัวละ
น้ำจะใสแจ๋วสวย พวกเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวก็ขี่รถบางทีพวกผู้ใหญ่นี่เดี๋ยวก็ขี่รถกันมาให้อาหารทั้งวันอ่ะ
ก็คือวัตถุประสงค์และเจตนาที่นำปลามาปล่อย
เพื่อให้กินลูกน้ำไม่ให้มียุงนะ <laughs> แล้วไปมามันก็ขยายพันธุ์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ดูแล้วสวยอะไรปลาคาร์ฟมาปล่อยอะไรพวกเนี้ย แล้วเด็กๆได้ดูได้อะไรพวกนี้
นั่นทันเขามาตีเสมอเขามาตีเสมอ
แล้วคนก็มาให้อาหารด้วยเยอะแยะเลย
มันไม่ต่อเนื่อง ไอ้แต่พูดนั่นแหละดอทมูลแล้ว